คริสเตียน อีริคเซน จอมทัพเลือดโคนมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาส่งคำปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมก่อนดวลวีแกนในศึก เอฟ เอ คัพรอบสาม วันที่ หก มกราคม หกสิบเจ็ด คริสเตียน อีริคเซน กองกลางชาวเดนมาร์กของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์ออกมาส่งคำปลุกเร้าเพื่อนร่วมทีมก่อนดวลเดอะลาติกวีแกนในศึก เอฟ เอ คัพอังกฤษ สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ รอบสามในค่ำคืนวันจันทร์นี้ สามนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย เป็นที่เข้าใจกันว่ายอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาครองได้ถึง สิบสอง สมัย โดยแชมป์ครั้งล่าสุดของพวกเขาเกิดขึ้นในฤดูกาล สองพันสิบห้า ต่อ สิบหก ในยุคของหลุยส์ฟานกันเทรนเนอร์ชาวเนเธอร์แลนด์ที่เอาชนะอินซีผงาดคริสตัลพาเลซ หนึ่งต่อศูนย์ ล่าสุดคริสเตียน อีริคเซนออกมากล่าวว่านี่คือรายการที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และด้วยความที่ผมเล่นที่อังกฤษมานานทำให้ผมรู้ว่า เอฟ เอ คัพเป็นรายการที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับแฟนบอลและนักเตะของทุกๆสโมสร และนี่คือแมตช์ออกสตาร์ทนัดแรกของเราในปีนี้ เราจะต้องทำให้เต็มที่เพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้การที่เราไม่มีเกมยุโรปทำให้โปรแกรมเราลดน้อยลงนั่นทำให้เรามีโอกาสในการเตรียมตัวลงเล่นเกมลีกมากขึ้น และลุ้นไปได้ไกลในรายการนี้